ผมคนอีสานครับ ผมคนลาวครับ มาเฮ็ดงานในใต้หวันอะแบบนี้นะครับ เปิดโอกาสใส่เบ็ดกบเลยครับ พี่น้องครับ เบ็ดกบเพื่อหยังวะโอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งคันแทนาประเทศใต้หวันนะครับ นวัตกรรมใหม่ครับ ผมก็มาใต้หวันผมก็เห็นที่แรกก็งงกันครับว่าเขาเฮ็ดกันไว้เนี่ย คันแทนาเป็นคอนกรีตครับผม อัดคอนกรีตไว้ครับ เขาบอกว่าคนที่มา คนที่มีนาอยู่ใต้หวันเนาะครับ มีที่ดินในใต้หวันอ่ะ เขาเขาบอกว่าเป็นคนรวยนะครับ ค่อนข้างคนที่มีเงิน ประมาณนี้นะครับที่ผมอ่านพอในประวัติของใต้หวันนะก็รวยเติบอยู่ครับ มีนาเราก็มีที่ดิน ถ้าบ่มีนาเขาบ่กล้าเฮ็ดคอนกรีตไว้แบบนี้นะครับเนาะ เนี่ย อันนี้หัวเตะเขาดำไหมครับ เขาดำไหมดำแล้วหวานหรือมั้งเนี่ยเห็นห้อยเกี่ยวอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ปลูกได้เป็นเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยกำลังแตกกอแล้วว่านี่กอใหญ่หมดนะครับเนี่ยสุดยอดของนวัตกรรมเลยอันนั้นก็บ้านคนรวยนะครับเนาะบ้านข้าเจ้านะครับ แบบนี้นะครับใต้หวัน บรรยากาศดีครับ มีทุ่งนาพร้อม มีบ้านพร้อม เบิดโอกาสปักเบ็ดเลยครับ เบิดโอกาสปักเบ็ดเลย <laughs> เบิดโอกาสปักเบ็ด เพราะว่าคันแทนาเป็นคอนกรีตครับผมย่างได้สบายบ่มีติดขี้ตมครับ บ้านเราอาจสิติดขี้ตมน้อยหนึ่งเบิ่งห้อยหม้องรถเกี่ยวขึ้นบ่ครับเนี่ยหม้องรถเกี่ยวขึ้นก็ให้เป็นคอนกรีตคือกันทางนี้ครับให้น้ามีซีให้ครับคอนกรีตไปเลยครับคอนกรีตไปเลยยุกวนอิมเถาหยวนครับผมอันนี้ยุกวนอิมเถาหยวนเนี่ยตรงน้ากับฟ้านี่แล้วครับนะแล้วเพิ่นก็เป็นบ้านเพิ่นบรรยากาศดีครับยังดีเลยพี่น้องครับใต้หวันก็ถ่ายให้เบิ่งผู้ใดอยากเบิ่งหยังก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าน้ำออกแบบนี้ครับน้ำออกเขาเจ้าปล่อยน้ำออกอันนี้เคลื่อนได้เบิดโอกาสใส่เบ็ดกบเลยครับพี่น้องครับเบ็ดกบเพื่อหยังวะ <laughs> สิว่าเลยคนไทยอาจจะบ่เข้าใจนะครับเนาะว่าคนอีสานครับ ผมคนอีสานครับ ผมคนลาวครับ มาเฮ็ดงานในใต้หวันอะแบบนี้นะครับ มาถ่ายคลิปเล่นแบบพี่น้องเบิ่ง อ๋อคนอีสานนะครับเนาะคนบุรีรัมย์ครับ อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ เดี๋ยวผม ไปหาถ่ายคลิปอีกกันให้พี่น้องเบิ่งอีก ประมาณนี้นะครับ ทุ่งนาใต้หวันครับนี่ ทุ่งนาใต้หวัน แบบนี้นะครับบ๊ายบายครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย